มาอยู่หน้างานต่อครับพี่น้อง ขุดสระ มาดู ทางขึ้นชันๆครับ อยู่กับทีมงานของ แกเชษครับ เป็น ชั้นที่2แล้วครับพี่น้อง มาดูอีกมุมหนึ่งครับ มาดูมุมทางขึ้น มาดูความแรงของแต่ละคันครับ ว่าจะไหวหรือไม่ไหว อยู่กับ ซานี่ 1354หรือว่าเป็นรุ่นกลางครับ กลาง ไม่ใหญ่ไม่เล็ก กำลังพอดี เป็นงานเที่ยวใกล้ๆครับ งานปากบอ ถือว่าไม่ปากบอเท่าไหร่ครับ 200-300 เมตร ไปกลับ งานดีครับ ทีมนี้ ขุดสระเพื่อรองรับน้ำหน้าฝนครับ เก็บไว้ใช้ประโยชน์ต่อใช้น้ำ ให้สัตว์เลี้ยง อยู่นี่มา2 วันแล้วครับ สระประมาณ1 งานกว่าเกือบ2 งาน ลึกประมาณ น่าจะ7 เมตร2 ชั้นครับ เป็นดินดาน ไม่ใช่เหนียว จะเป็นดานครับ ดานออกเหนียวๆหน่อย นิด มาดูการขึ้นของแต่ละคันครับ พามาชมเลยพี่น้อง อ๋อ จะไหวหรือจะไม่ไหว โอ้ ยังไหวอยู่ครับ ว่าต่อคิวยาวเหมือนกัน เอาลงต่อไป อีกชั้นหนึ่งครับ วิ่งอยู่ที่6 คัน ต้องรอคิวกันหน่อย ขุดสระฟรีครับ ขุดสระฟรีให้ดิน แต่เราได้สระครับ ตัวนี้แกะกล่องมาได้4 ปีกว่าแล้วครับ สวยงามดีครับสานี่ น่าจะสวยทุกค่ายครับอยู่ที่เราจะชอบแบบไหนครับ แล้วแต่เถ้าแก่ เจ้าไหนจะชอบแบบไหน แบรนด์แบบไหนครับ หรือว่ายี่ห้อ ทำงานได้เหมือนกันครับพี่น้อง ซ่อมบำรุงดีก็อยู่ได้นาน ไม่เกี่ยวกับ แบรนด์ตัวไหนครับ หรือยี่ห้อแบบไหน ถ้าเราดูแลรักษาดีก็ ระยะยาวเลยครับ มือสองก็ดีครับมือหนึ่งก็ดี เสียคนละอย่างได้คนละอย่างครับ มือหนึ่งก็ไม่ต้อง ซ่อมเท่าไหร่ครับ แค่ดูแล มือสองอาจจะต้องซ่อมมาปรุงให้หน่อย มาดูความแรง ตัวนี้น่าจะทำเครื่องมาใหม่ครับ เขาเรียกว่าหัวปลาดุกครับ สวยครับสวยงาม แทบจะไม่ต้องแตะคันเร่งเลยครับ คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ